ก็สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม World of Tanks Blitz นะครับ วันนี้เราก็อยู่ ในการรีวิวรถถังนะครับ ที่มีชื่อว่า Progetto 65 นะครับเรามาดูสายวิจัยกันเลยดีกว่านะครับ สายวิจัยนี้ก็คือสายวิจัยชาติยุโรปนะครับ ก็จะรวมรถถังยุโรปไว้ในนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ก็ตอนนี้มีสายสี่ใหญ่ๆนะครับ ก็คือคันวัง 60 TP Progetto 65 แล้วก็ TVP นะ มีอยู่ 4 สายนี้นะครับ ก็แต่ละสายก็จะต่างประเทศแบบคือประเทศจะไม่เหมือนกันนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาดูที่ Progetto 65 กันนะครับ หลังจากที่ดูสายนี้กันมาก็ถือว่าเป็นสายที่ค่อนข้างที่จะต่อตรงไม่มีแยกไปคันอื่นเลยนะครับ ก็คือแบบเป็นสายตรงๆกันไปเลย ซึ่งก็จะมีทางตัดอยู่ที่ STRV M/42 นะ โอเคเรามาดูกันที่คันนี้เลยดีกว่านะครับ ก็คันนี้เป็น tier 5เป็น medium ธรรมดาธรรมดาครับ ซึ่งคันนี้ แค่คันเดียวสามารถไปต่อได้ถึง 4 สาย ก็ คันนี้ถ้าเกิดว่าเล่นสาย ชาติยุโรปคือ คันนี้ต้องผ่านแน่นอนนะครับ มา STRV M/42 นะครับ ก็มี 4 สายที่ไปได้ก็คือ STRV 74 P.43 B BIS T40 Habisha แล้วก็ Skoda T5 นะครับ ซึ่งเราก็จะมากันที่ P.43 BIS หรือ BIS นั่นเองนะครับ ก็อันนี้จะเป็นรถเป็นโปรตุเกส ไม่ใช่ เป็นรถอิตาลีนะครับเป็นรถอิตาลี ก็สมควรแล้วที่เป็นอิตาลีนะครับ ก็เป็นรถพิซซ่านั่นเองนะครับ ก็โอเคเรามาดูกันที่ P.43 BIS นะครับ ขอเรียกว่า P.43 BIS แล้วกัน P43 BIS นะ ก็ตัวนี้ก็เป็น tier 6 ปืน top ก็คือ 90 น่าจะเป็น 90 มม ถ้าเดาไม่ผิดนะ damage ประมาณ 200 ประมาณ 90 มม นะครับ ก็ถือว่าโอเคใช้ได้สำหรับ tier 6 เลยนะ แต่ก็เกราะจะไม่ค่อยหนาเท่าไหร่นะครับ เกราะยังหลัก 10 อยู่เนาะ ถัดไปที่ 7 tier 7 ก็เป็น P.43 TER ก็ ยังใช้ปืน 90 เหมือนเดิม แต่ก็จะโหลดไวขึ้นนิดนึง แล้วก็เจาะเกราะมากขึ้น ก็เป็นรุ่น คือรุ่นอัปเกรดของ BRS เลยนะครับ ก็คล้ายๆกันเล่นคล้ายๆกันเลยนะครับ ถัดมาที่ tier 8 เป็น P.44 Pantera ก็รถถังคันนี้ก็ปืน top ของมันคือปืน 90 มม เหมือนเดิม แต่ที่สำคัญก็คืออันนี้จะเป็นรถกึ่ง autoload นะครับ เป็นกึ่ง autoload ก็คือบรรจุทีละนัด แล้วก็คือมันไม่ได้บรรจุเป็นแม็กครับ บรรจุแบบใส่ทีละนัด แล้วก็เก็บเข้าเป็นทีละนัดครับ กลับเข้าในปืนยิงได้ จุได้สูงสุด 3 นัด แล้วก็ การวนต่อช็อตนี่คือ 3 วิ ก็โอเคนะครับ เป็นรถถังกึ่ง autoload ที่โอเค แต่ก็ ตัวถังค่อนข้างสูงนะครับ ถ้าเทียบกับ P43 เนาะ ตัวถังจะเตี้ยลงมาหน่อย แต่พอเป็น P44 จะตัวถังจะสูงขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วเพราะฉะนั้นจุดอ่อนก็จะเยอะตามไปด้วยนะครับ Standard B Standard B ก็ มันจะคล้ายๆ Leopard นะครับคล้าย จะพูดว่าสายนี้นี่จะคล้ายๆ Leopard 1ก็ได้นะ ซึ่งผมก็ น่าจะนิยามให้ประมาณนั้นครับ สาย Progetto 65 มันก็จะประมาณLeopard 1ที่เป็นปืนกึ่ง autoload นะครับ ประมาณนั้นคล้ายๆกันเล่นคล้ายๆกันเลยเนาะ แต่ก็ในสายที่เราเล่นก็อาจจะเล่นยากหน่อยนะครับ โดยเฉพาะ Standard B นะครับ Standard B ก็จะมีปืน autoload มาให้เลยนะครับ 4 นัด ซึ่ง ก็ถือว่าเกือบดีนะครับ แต่เป็นปืน 90 มม นะครับ เพราะฉะนั้นไม่ work หรอกนะ แล้วก็ต้องมาอัพป้อมปืน แล้วก็ต้องอัพปืนนะครับ ปืน tier 10 ปืน 105 นะครับ เจาะเกราะดีใช้ได้ damage ใช้ได้ แต่ก็อาจจะเจาะพวกรถถังหนัก tier 10 หนาๆไม่ได้เท่าไหร่นะ จะไม่ค่อย work สำหรับมันเท่าไหร่เนาะ แต่คันนี้ก็ถือว่าก็เล่นได้นะครับ แต่ข้อเสียคือมุมกดมันน้อยมากนะครับ ต้อง พึ่ง ต้องเล่นเนินให้ดีๆนะครับ ระวังให้ดีนะครับ แล้วก็หัวคันนี้ไม่ได้หนาด้วยนะ เกราะสอบเกราะของ Standard B ก็ไม่ได้หนานะครับ แม้แต่ Progetto 65 ก็ไม่ได้หนาเช่นเดียวกันเนาะ โอเค เรามาดูที่ Progetto 65 นะ Progetto 65 ก็เป็นปืนกึ่ง autoload นะครับ 105 ก็ไม่ค่อยหนาเท่าไหร่นะ แต่ความเร็วถือว่าเร็วใช้ได้ รถถังที่ถือว่าเท่คันหนึ่งเลยเนาะ ถอดลายพรางออกครับดูลายพรางกัน ก็คันนี้ก็ยังไม่ได้เป็นยังไม่ได้ HD texture เนาะ ยังเป็น SD texture อยู่ก็แต่ก็ไม่ได้แย่นะ ก็ถือว่าสวยอยู่ ก็ยังลงโมเดลได้ดีนะครับ ยังลง shader ได้ดีไม่ได้แย่เท่าไหร่ ใส่ลายพรางคืน ก็ถือเป็นรถที่เท่นะ เป็นรถกึ่ง autoload คันเท่าที่ดูน่าจะเป็นคันแรกๆเลยนะครับ ถ้านับจากวันนี้ไม่มั่นใจว่า โกเกโต้กับคันวังอะไรมาก่อน ลืมไปแล้ว นะไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคันไหนมาก่อนนะครับ คันวังก็เป็นกึ่ง autoload โปเกโต้ก็เป็นกึ่ง autoload นะ ซึ่ง คันวังใน World of Tanks PC นั้นเป็น autoload นะครับ ไม่ใช่กึ่ง autoload เนาะ แต่ในเกมนี้เป็นกึ่ง autoload เพราะฉะนั้นก็จะแปลกๆหน่อยเนาะ แต่เราพูดถึง Progetto 65 ดีกว่านะครับ ก็อันนี้ถ้าเป็นอุปกรณ์ที่เราใช้ในเกมก็ ไม่มีอะไรอย่างอื่นให้นะครับ ยกเว้นเร่งเครื่องอย่างเดียวเนาะ ส่วนอันนี้ก็ใส่เหมือนเดิมนะครับ พอลด 13 เร่งเครื่อง 10 ส่วนกระสุนใส่ไปประมาณนี้ เอา HE ไป 9 นัดไปยิงใส่เกรด15 นะ ส่วนอุปกรณ์ ก็ผมจะใส่เป็นเจาะเกราะนะครับ ป้องกันพลรถถังมองได้ไกลขึ้น แล้วก็กระสุนเร็ว ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะเพราะผมคิดว่าใส่กระสุนเร็วไว้ก่อนละกัน ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แล้วก็เพิ่มเลือดนะครับ และที่เหลือก็ไม่ได้ใส่ละขี้เกียจใส่นะครับ โอเค ก็ถือว่าเป็นรถที่ ค่อนข้างจะดีนะครับ ค่อนข้างดี แต่ก็ไม่ได้ดีมาก ถ้าเทียบกับ มีเดียมคันอื่นๆนะครับ ผมคิดว่ามันก็ยังจะสู้บางคันไม่ได้นะครับ ที่มีมุมกดเยอะกว่าเนาะ ยังสู้ไม่ค่อยได้เท่าไหร่ ถ้าเทียบกับ Leo ผมคิดว่า ถ้าเทียบกับ Leo เนี่ยคันนี้ผมให้ประมาณ ให้ Leo ประมาณ 8 แล้วก็ให้คันนี้ประมาณ 7 ประมาณ6ถึง7นะครับ ถึงมันจะเป็นปืนกึ่ง autoload ก็จริง แต่ก็ ยังไม่ค่อยแบบ ยังคิดว่ารถถังคันนี้ยังไม่ค่อยเป็นที่แนะนำเท่าไหร่ แต่ก็เล่นได้นะครับ ถึงจะเป็นมือใหม่ก็เล่นได้นะ เพราะมันเป็นรถถังที่ผมคิดว่า tier 6กับ tier 7เนี่ย ถ้าเราเล่นช่ำๆหน่อยไม่มีปัญหานะครับ สายนี้เป็นสายที่ผมคิดว่าจะเจอปัญหาก็คือ Standard B ที่มันจะเล่นยากหน่อย แต่มันเล่นได้ คือมันเล่นได้แน่ๆนะครับ แต่มันเล่นยากเนาะ ก็เป็นสายหนึ่งที่ถือว่าเล่นได้นะครับ ถ้าเทียบกับสายคันวังสาย 60 TP เนี่ยผมคิดว่า สาย Progetto 65เนี่ยเป็นสายที่ ถ้าเกิดว่าอยากเล่นรถถัง medium เนี่ยก็ถือว่า เล่นได้เนาะ เป็นสายที่ดี ไม่ใช่สายที่แย่เลย เป็นตัวเลือกที่ก็ถือว่าแนะนำนะ แต่มันก็จะอาจจะแปลกๆหน่อยนะครับ จะต้องประยุกต์วิธีการเล่นมาค่อนข้างจะเยอะเนาะ โอเค เรามาเล่นกันเลยดีกว่านะครับ ก็มาอยู่กันในเกมที่ ไม่รู้ว่าเกมที่เท่าไหร่นะครับ ไม่นับอัดมาเยอะมากๆนะครับ อุปสรรคเยอะจริงๆนะครับสำหรับการอัด สำหรับการอัดคลิป Progetto 65 นะครับ ก็อุปสรรคเยอะเหลือเกินนะครับแต่ละวัน ตอนนี้เรามันเท่าๆกันเนาะ เราจองตรงนี้ก่อนเลยแล้วกัน 50M มีมาเพิ่มไหมเอ่ยตรงนี้ มาเพิ่ม P100 LT 2 คัน ถ้าไม่ดันแสดงว่าให้ทีมันดันเราถอยละ ผมไม่ดันต่อนะครับ เพราะว่าศัตรูมาทางนี้กัน น่าจะหมดเลย เพราะว่า 60 TP ด้านล่างมันไม่เจอใครเลย มันมาแน่ๆ ตรงเนี้ยมาแล้ว 50B มาแล้ว ถอยเถอะเพื่อน 1 ไป 3 ประมาทไปหรือเปล่า มาเล่นตรงนี้ดีกว่า 11 GFT เกียร์9นี่หว่า ไม่ใช่ 113 GFT นี่ ไปสปอร์ตดีกว่านะ เสียเวลามาเยอะแล้วตอนนี้ เราจะรีบให้มันจบๆดีกว่านะ จะไปสปอร์ตข้างๆดีกว่า เพราะว่าทีมเราตัดสินใจช้าอยู่นะ หรือว่าเราจะมายิงตรงนี้ดี เราเล่นตรงนี้ได้ โอ้ยิง 50 บีไม่เข้า ตายไปแล้ว2นะ มีแววว่าเขาเหลืออีก2นัด แวบ โบะ โบะ ไฟไหม้ สวย รออีกนัดแล้วกันนะ ไม่รีบยิงนะครับ ถ้ารีบยิงเดี๋ยวมันเสียดายกระสุน แวบหลบ กู HE หันหลังให้ E100 ก็เล่นลูปเดิมนะครับ รอนัด2มาก็ยิง ประมาณนั้น แล้วก็รอนัดถัดไป ถ้าไม่ได้ฉุกเฉินก็ยังไม่จำเป็นต้องยิงนะครับ ตัวนี้ ถ้ายังไม่ฉุกเฉินหรือว่ายิงไม่ได้ก็รอ เก็บไว้ ก่อน เรายังไม่ยิง รอ หันไปยิงหนึ่งก่อนดีกว่า เข้าเลยดีก็ไม่เอ่ยเข้าเลยดีไหม60 TP นะครับ6 วินาทีค่า60 TP ได้แล้วก็เราจะชนะเกมไปด้วยกันนะครับ Yes โอ้ ไม่มีทางหรอกฝันไปเถอะ เย่ เราดูกันว่าจะได้ M หรือว่าจะได้ เหรียญ1 4,300มาทายดูกัน บับบับบับเหรียญ2ยิงไป 4,300 เหรียญ2ขอบคุณมาก this game โอ้โห โอ้ทีละทียิงไปเยอะกว่านี่ว่าทีละทีน่าจะได้ M ป่ะ ได้เหรียญ3เขาใช้อะไรในการคิดเหรียญครับเนี่ยไม่เข้าใจเลย เราอยู่ในกันในรอบที่ ไม่รู้เท่าไหร่เหมือนกันครับ <laughs> นิสุโบเกโต้เนี่ยเป็นคลิปที่ พยายามสรรหาในการวิธีที่เล่นคันนี้มาถ้าเกิดว่าเรายังมีเวลาว่างจริงๆนะครับเราสามารถรอให้นัดที่2เนี่ยบรรจุเข้าก่อนได้นะครับเราจะสามารถยิงได้2นัดแบบต่อเนื่อง นะแล้วเราจะได้ damage เยอะกว่าที่เราต้องรอนัดแรกเข้าปืนนะครับ ก็ มันไวกว่านะครับ คือถ้าเรายิงออกไปเนี่ยมันรอนานนะเพราะฉะนั้นเราควรจะมีพกไว้ในคลังเนี่ย ในคลังของปืนเนี่ยต้องเยอะๆหน่อยเนาะ เพื่อเวลายิงเราจะยิงได้ต่อเนื่องแล้วก็ทำ damage ได้เยอะขึ้นนะครับ แต่ฝั่งนี้เนี่ย เยอะนะ Ricardo MV อยู่ ถอยดิ รออะไรล่ะ ไม่อยู่แล้ว ไม่มีใคร support ครับ แต่เราชิ่งหนีดีกว่า หนียากแฮะ ป้อมปืนเสีย ตีตะขาบเสียหายหนัก แล้วก็ เย้ย เห็นเป็นกระสุนเลย โอ้ my gosh บ้าบอ มีอีกทางหนึ่งนะที่เราจะหนีพ้นก็คือสปาร์ตันนะครับ วิธีสปาร์ตันก็คือ เราไม่ได้เป็นสปาร์ตันนะเราเป็นอันนั้นแหละ เป็นอีกที่หนึ่งเราโดน อาจนานเริ่มมึน เฮ้ย เข้ามาจากข้างล่าง สวัสดีครับ ตายไปซ่า อัดคลิปจนมึนหัวหมดแล้ว เกมอะไรวะเนี่ย MVO ไม่ใช่ M6 แต่ก็น่ากลัวนะ ไปยัง อย่ามายิง ยิงไม่เข้าหรอก ที่จะยิงเพจหน้าเราต้องทำใจหน่อยนะ บางทีรถเรามัน RNG ง่ายนะ เพจล่างมันตลกมากนะสำหรับคันนี้ เรารับมันไม่ได้นะครับ มันเหลืออีก2นัดนะ ปืน105มี3นัด ลาก่อน ไม่ อย่า สวย ลงมา เฮ้ย ไม่จริง ไม่จริงอ่ะ เฮ้ย ไม่ธรรมดา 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 Progetto 65 คันนี้ไม่ธรรมดานะครับ <laughs> ไม่ธรรมดา บอกเลย ไงล่ะ แมว9ชีวิต E75 มาทำไมเนี่ย ไปไม่ได้ไทเนียมไปไม่ได้ เราเป็นชาว เมื่อกี้เป็นชาวเปอร์เซียมาเราโดนสปาร์ตันถีบ ตอนนี้เราโดดลงเองเลย 1 นัด MVO ยิงใช่ไหม 2 นัดครับ ตอนนี้ MVO เหลือแค่ ไม่ทันตายก่อน เอ้า E75 ถูกทำลาย เอ้า ซูไซดอลเหรอ เหรียญอะไรอะ อยากดูเหรียญ เหรียญ2เหมือนเดิม ยิงไป 4,400 นะ โอเค ก็สำหรับ Progetto 15 นะครับ ก็ตัวนี้ผมอัดเยอะมาก Progetto เนี่ย อัดซะ เจอแต่อุปสรรคมากมายนะครับสำหรับรถถังคันนี้ แสดงว่ารถถังคันนี้มันต้องมีดิด มันต้องมีอะไรสักอย่างที่ไม่อยากให้อัดเนาะ โอเค ก็สำหรับ Progetto 15 ก็ถือว่าเป็นรถที่ดีนะครับ ก็ทริคการเล่นก็คงจะบอกเยอะไม่ได้ ก็ดูเอาจากวิดีโอเอาละกันนะ วิดีโอที่เล่นเมื่อกี้แหละนะครับ ก็ถ้าเกิดไม่เข้าใจวิธีการเล่นก็ลองดูวนๆสักรอบ2รอบที่เป็น replay เนาะ นะครับ ก็ถ้าดูพวก replay ยิง 4,000 4,000 ประมาณเนี้ย ก็อาจจะทำให้ ได้ trick มากขึ้นนะครับ แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่า ถ้าเกิดว่าเล่นใน พวกมือถือประมาณนี้ก็จะต้องเล่นอีกแบบหนึ่งนะครับ จะเล่นแบบนี้ไม่ได้นะ เพราะว่าถ้าเกิดว่า เล่นในคอมเนี่ยเราสามารถกดคลิกขวาเล็งแล้วก็ยิงได้นะครับ แล้วก็ บางคนอาจจะเขาเรียกว่าอะไรงบอาจจะไม่ได้เยอะมากขนาดนั้นนะครับ ก็ต้องลองฝึกฝีมือในการเล่นนะครับ ใครที่แบบเล่นไม่ค่อยเก่งวันนี้ก็ฝึกๆไปเรื่อยๆนะครับ ก็สำหรับคลิป Progetto 65 ก็มีประมาณเท่านี้นะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรมากจากนี้นะครับ ก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ